สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนยางที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคนขี่ม้าพาราไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมศักดาครับ จากเรืองกิจการเกษตร ก็จะมาบอกพี่น้องชาวสวนยางให้ทราบว่าสินค้าของเราเนี่ยมีอยู่ 3 ขนาดนะครับ ไอ้ขนาดนี้ 250 ซีซีนะครับ ใช้ได้กับยางประมาณ 5 ไร่ ขนาดนี้ 500 ซีซีนะครับ ใช้กับยางได้ประมาณ 10 ไร่ ขนาดนี้คือ 1 ลิตร ใช้ได้กับยางประมาณ 20 ไร่นะครับ สินค้าของเราใหม่สดเสมอนะครับ สินค้าล็อตนี้ที่ผมเอามาส่งเนี่ยครับ วันที่ 23 นะครับ 23 สิงหา 66 นะครับ วันนี้วันที่ 28 สิงหา 66 เพราะนั้นของเราผลิตแล้วส่ง ผลิตแล้วส่ง เราไม่ได้ค้างสต็อกนะครับ ร้านค้าที่ขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอยู่ เมื่อท่านเห็นคลิปนี้นะครับ สินค้าขนาดนี้ตอบโจทย์พี่น้องชาวสวนยางมากเลย เพราะเขาต้องเอาไปทดลองใช้ก่อน ถ้าที่ร้านของท่านมีอยู่นะครับ รับรองว่าขายได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แนะนำทักเรามานะครับ เอาไปขายนะครับ ที่ร้านของท่านนะครับ คราวนี้ใครที่มองหาธุรกิจในครอบครัว ผมแนะนำครับว่าสินค้าตัวนี้ใช้ได้กับพืชทุกชนิด และใช้ดีมากในยางพาราที่เปิดกรีดแล้วทุกขนาดนะครับ ไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เอาไปขายได้เลย รับรองขายดิบขายดีนะครับ แล้วใครที่พูดตรงนี้เลยว่าถ้าท่านเอาไปแล้วท่านขายไม่ได้ ท่านขายคืนเรามา เรายินดีซื้อกลับทุกกรณีครับ